สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกไปทำงานกันนะคะ วันนี้หกโมงสี่นาทีค่ะ เป็นวันจันทร์ วันนี้อากาศโดยรวมข้างนอกก็พายุนะคะ ทั้งคืนมีแต่พายุมีแต่ลมแรงมากเสียงดังมาก เมื่อคืนเราก็ได้นอนพักผ่อนเต็มที่เนาะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ซึ่งเดี๋ยวตอนเช้านี้เราไปทำงานเราจะมีการประชุมกัน ตอนเช้าถามเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆ และก็แปดโมงเราจะมีประชุมกับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่มีปัญหากัน เราเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเราก็ ก็บ่นเขานิดนึงพอเราบ่นเขานิดนึงในเรื่องการทำงานเขาก็เลยไป อ่า ฟ้องแล้วเขาขอ ประชุมกับเราในการที่เราไปติเตียนเขาในเรื่องการทำงาน ซึ่งเขา ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าเขาทำงานเป็นแบบไหน เขาว่าเขาทำงานดีนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ด้วยสายตาเราและคนร่วมงานเพื่อนร่วมงานแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนชอบมีปัญหา เดี๋ยวดูดูว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะทำงานกับพวกต่างชาติเป็นนี้ ถ้าเราถ้าเราอ่อนแอนะ เราจะโดนแบบโดนรังแก ทำงานต่างแดนแต่เราต้องเก่งนะ หลาย ๆ เรื่อง เพราะว่าคนต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่คนในในประเทศเป็นคนอพยพพวกเนี้ย มันก็จะมีนิสัยขี้อิจฉาตาร้อน จะเป็นคนขี้อิจฉาตาร้อนพวกนี้ แต่ถ้าคนในประเทศของเขาเองเขาจะมีกฎระเบียบในการทำงานเนาะทำงานในต่างแดนอยู่ต่างแดนเนี่ย มันต้องเข้มแข็ง ต้องเอาตัวรอด แต่ถ้าคนในประเทศเขาถ้าเราทำงานกับคนในประเทศเนี่ย เขาจะไม่มีการต่อว่าต่อขานกันเหน็บแนมกันอะไรพวกเนี้ยเขาจะพูดก็พูดตรงๆ คุยกันตรงๆ นั่งประชุมกันตรงๆ แล้วคุณจะต้องไม่มีการแบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่แบบร้องวีดร้องวาดอะไรอย่างนี้ไงเขาเรียกอะไรไม่รู้แล้วแล้วผู้หญิงคนเนี้ย เวลาใครไปว่าอะไรเขานิดหน่อยเขาจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดทุบโต๊ะทุบโน่นเหมือนคนปัญญาอ่อนอะเหมือนคนบ้า อย่างเราเราคือแค่พูดแล้วเราก็อาจจะอธิบายว่าเหตุผลนี้นั้นนะ เขาไม่ฟังไงวันนั้นบอกว่าฉันจะพูดได้หรือยังเธอพูดอยู่ฝ่ายเดียว ฉันขอพูดบ้าง ไม่ได้แล้วชี้หน้าเราชี้หน้าเราแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นู่นนั่นแล้วก็พูดแบบคือไม่พูดแบบไม่หายใจอะ นิสัยเสียมากผู้หญิงคนนี้แล้วขี้อิจฉาแบบสุดๆขี้อิจฉามาก ในที่ทำงานนี่อิจฉาเขาไปหมด แม้เงินเดือนขึ้นเท่าไรเงินเดือนเท่าไรฉันได้เท่าไรฉันแต่ตัวเองน่ะไม่ยอมทำงาน ตัวเองมัวแต่มองคนอื่น คนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำงี้แล้วตัวเองก็ไม่ยอมทำฉันทำแค่ตรงนี้ฉันเสร็จของฉันแค่ตรงนี้ฉันจะไม่ทำอย่างอื่นพอเราไปไปพูดไปบอกเนี่ยก็ไม่พอใจเดี๋ยวดูวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังพรุ่งนี้ชีวิตในต่างแดนมันเจออุปสรรคเยอะแยะแต่คุณต้องแข็งคุณต้องเก่งถ้าคุณไม่เก่งคุณอยู่ไม่ได้ ในที่ทำงานหลายๆที่มีปัญหาแต่เฉพาะเพื่อนร่วมงานต่างชาติเท่านั้น แต่คนในประเทศเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้ มีอะไรเขาเคลียร์กันตรงๆ เขาไม่มาเดาไม่มานั่งความอิจฉามีแต่ว่าเขาไม่มี ไม่มีแบบรุนแรงนี้ถ้ามีปุ๊บเขาจะเรียกคุยทันที คุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำคุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณพูด เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะออกไปทำงานแล้วนะคะ